ก็
ก็มีนะคะอาจารย์แต่ว่าประเด็น hot issue ที่หนูโพสต์ไปเมื่อวานน่ะจะเป็นเรื่องที่เขาเอ่อรัฐบาลเขาเตรียมทบทวนเนาะมติเรื่องเอ่อทบทวนเรื่องกฎหมายห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันพระ แล้วมันก็
หมายถึงว่าจะให้ขายเหรอ
เขาอาจจะทบทวนให้ให้ให้เลิก กฎหมายห้ามขาย อาจจะอาจจะแก้ไขอาจจะแก้ไขหรืออาจจะอะไรสักอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือจะขาย อ๋อหมายความว่าให้ขายได้ตามปกติไม่ว่าจะวันไหนอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามันมันเรื่องนี้มีคนตั้งคำถามมานานแล้วมีคนมีคนพยายามตั้งคำถามถึงผลลัพธ์ที่ได้แล้วก็ ความไม่ค่อย make sense นะนะฮะเพราะว่ามันเหมือนว่า เอ่อ บ้านเรามันก็คนมันหลากหลายศาสนาใช่ไหมฮะ มีทั้ง atheist คนไม่นับถือศาสนาคนนับถือคริสต์นับถืออะไร หรือหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยที่เขาไม่ได้ไม่ได้เป็น ศาสนิกแล้วเขาไม่ได้อินกับเรื่องเรื่อง เรื่องการต้องงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยเขาก็ก็เรียกร้องมานานแล้วเรื่องเนี้ยพูดกันตั้งแต่สมัยหนูเป็นพระแล้วแล้วหนูก็เพิ่งเห็นข่าวที่ที่ที่ว่ารัฐบาลเขาจะ เขาใช้คำว่าอะไรนะครับแป๊บหนึ่ง ที่จริงกฎหมายเนี้ยมันออกสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนาะอาจารย์จตุรงค์เนาะ
จริงๆอ่ะมันมันถูกมันถูกใช้น่าจะช่วงคุณอภิสิทธิ์นะไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันบังคับใช้ผ่านทางสสส อันนี้พอบังคับใช้ทางสสสสเนี่ยแต่ว่าเวลาอ้างไปอ้างวันสำคัญทางศาสนาหวยก็เลยไปตกที่อีกสหนึ่งก็คือมสมหาเถรสมาคมกับ
อ่า
กับสมเด็จพระสังฆราชเหมือนประมาณว่าอ้าวพระไม่ยุ่งอะไรเงี้ยแต่จริงอะถามผมว่าคน
อืม
implement เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับสำนักพุทธเลยไม่เกี่ยวอะไรกับมหาเถรสมาคมเลยและมันก็ไม่เกี่ยวอะไรสมเด็จพระสังฆราชเลย พูดได้ง่ายสสส
อืม
ผู้ที่ได้รับเงินจากรัฐมาทำงานเรื่องนี้ ก็พูดได้ง่ายใช้ศาสนาเป็นข้ออ้าง แล้วประเด็นคือผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยคุณอาจจะมองว่าไอ้ดีนี่มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอคนเราไม่ไม่กินเหล้าสูบไม่ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่เอาแล้วหน่วยงานมึงที่มารณรงค์นี่ไม่ได้ไม่ได้เงินมาจากบุหรี่จากเหล้าไงไอ้หน่วยงานมึงอะตัวใช้เงินบุหรี่เงินเหล้าเลยผมไม่อยากจะพูดว่าสสสนี่เงินบุหรี่เงินเหล้าทั้งนั้นนะ เขาเป็น supporter อยู่ด้วยซ้ำถ้ามองถ้ามองกันตามหลักจริงๆอะ แม้กระทั่งช่องไทย พี บี เอส นั่นก็เงินบุหรี่เงินเหล้าถึงบอกว่าปะโถบางทีเราก็
ภาษีบาปเหรออาจารย์จะพูดเรื่องภาษีบาปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้พูดเรื่องภาษีบาปแต่กำลังจะบอกว่า ไอ้นโยบายที่รณรงค์ว่าห้ามขายวันสำคัญทางศาสนาได้เนี่ยก็มาจากภาษีบาป หน่วยงาน
อืม
ที่ออกออกมาจัดการเรื่องนี้ก็เป็นหน่วยงานที่รับเงินจากภาษีบาป แล้วคนซวยเวลาถูกด่าศาสนาถูกด่าก่อนเป็นคนแรกทั้งที่ศาสนาแม่งไม่เกี่ยวเลยเลย เอา อะไรอ่ะ อะไรอะงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาคือไอ้วาทกรรมนี้มันถูกผลิตซ้ำๆอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้มันมันไม่ได้ถูกผลิตโดยสำนักพุทธมันไม่ได้ถูกผลิตโดยรัฐบาลไงมันถูกผลิตโดยองค์กรอิสระที่รับเงินรัฐบาลคือสสสแต่ใช้ศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องมือ แล้วเวลาด่าไม่ผมไม่เคยเห็นใครสักคนด่าเรื่องนี้ที่สสสเลยสสสทำไมห้ามขายเหล้าในวันสำคัญศาสนาไม่มีทุกคนแม่งด่าพระทุกคนแม่งด่าศาสนาทุกคนแม่งด่าองค์กรศาสนาพุทธทั้งสิ้นอ่ะมสงมสสำนักพุทธไม่มีใครไปด่าคนที่บังคับใช้อ่ะ จริงๆไปด่าบังคับใช้นู่นไปด่าสสสนู่นนู่นไปด่าเซเว่นอีเลฟเว่นนู่นทำไมมึงไม่ขาย เป็นกูคือผมมองว่าเซเว่นเองนี่ก็ก็ใจกากแต่อยากขายนะอันนี้ผมขออนุญาตพาดพิงเลยคุณคุณไม่ปกป้องสิทธิประชาชนที่เขาอยากกินแล้วคุณแม่งก็ไม่ปกป้องสิทธิ์ในการขายของคุณน่ะคุณมีสิทธิ์ในการค้าการขายคุณเป็นนายทุนที่ใหญ่ที่สุดน่ะทำไมคุณไม่ไปฟ้องร้องว่าไอ้คำสั่งอย่างเงี้ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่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 ใช้นิติกรกฎหมายไปจัดการ เออ ทีไปจัดการอีป้ากสทชเก่งทีอย่างเงี้ยไม่ไปจัดการเขาบ้างเป็นผมมาให้จัดการเลยนะเพราะผมมีความรู้สึกว่าไม่แฟร์กับกูอ่ะมึงคิดว่าเหล้าที่กูผลิตมาแม่งขายได้คนพุทธได้ไงคำตอบแม่งไม่ใช่ไงมันขายคนทุกศาสนา แล้วภาพลักษณ์ก็ใช่ว่ามันจะดีก็ถามว่าไปพัทยาเอายูทำไมวันนี้ยูไม่ขายแอลกอฮอล์ล่ะ where where is alcohol today เราต้องมาอธิบายแล้วโอ้ today is a Lent day today is a uh, church day and we have to stop drinking by forcing you by the government เราต้องมานั่งอธิบายให้ทำให้ฝรั่งทำให้คนอื่นนะนี่เขาจะเปิดใจในศาสนาเราแม่งด่าศาสนาเราฉ่ำอีกคือความรู้สึกผมนะอยากจะทำให้ศาสนาเรามันดูแบบ modern ดู civilize อ่ะก็ทำตัวให้มันแบบกลางๆอ่ะป๋าก็บอกว่าเดินทางสายกลางเลยก็ใช้อำนาจรัฐจัดการกันสนุกใช่เอาแค่นี้ก่อนเบาๆเชิญคุณแพรรี่เชิญ
นี่เบาเลย
อาจารย์เบียร์เลยค่ะ
นี่เบาเลย
อันนี้ เบาแล้วเหรอคะ เบอร์ขอเบอร์ห้าได้ไหมเมื่อกี้เบอร์อะไรอ่ะ
เอาละค่ะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็นั่นแหละเพราะว่าที่หนูโพสต์เมื่อคืนน่ะเพราะว่าเห็นมันมีคนสองกลุ่มนะแล้วเรื่องนี้พูดกันมานานมากแล้วก็เข้าใจนะพระที่เป็นสาย
สามสิบห้าขึ้นไหม
conservative ก็จะแบบที่ไม่ได้รู้ต้นสายปลายเหตุแบบที่อาจารย์จตุรงค์พยายามพูดให้ฟังว่าจริงมูลเหตุของการออกกฎหมายเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเนาะไม่รู้ก็จะแบบพูดแบบพูดแบบทางเดียวอะแล้วหนูก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นการพูดแบบไม่ได้จะยืนกระต่ายขาเดียวหรือมันเป็นการพูดแบบมัน มันให้ความเข้าใจต่อพุทธศาสนิกชนแบบไม่ค่อยถูกต้องเข้าใจแหละพระพระท่านก็ต้องบอกแหละเออไม่ขายอ่ะมันดีอยู่แล้วแต่จริงๆอ่ะ มันต้องไปศึกษาข้อเท็จจริงว่า ว่าเอาจริงๆแล้วการที่ สั่งห้ามไม่ให้ขายเหล้าเพียงวันเดียวอ่ะมันทำให้พฤติกรรมการเสพติดของมึนเมาของศาสนิกตัวเองอ่ะของศาสนิกในศาสนาตัวเองอ่ะมันลดน้อยถอยลงไปจริงๆหรือเปล่าแล้วหนูก็ยกตัวอย่างว่าจริงๆอ่ะศาสนามันเป็นเรื่องของการสมัครใจเนาะเรามีแคมเปญอะไรตั้งเยอะที่ที่ที่เราช่วยกันผลักดันเช่น
อืม
อ่างดเหล้าเข้าพรรษาอย่างเงี้ยไม่เห็นต้องมีกฎหมายเลย ลุงหนูก็ยังไม่ดื่มเหล้านะเข้าพรรษาสามเดือนแกก็เนี่ยแกก็แกก็งดได้ตั้งสามเดือนอ่ะสามเดือนมันมากกว่าหนึ่งวันอีกนะสามเดือนมันตั้งกี่วันเก้าสิบกว่าวันนะทำไมเขายังอดได้งดได้โดยที่ไม่เห็นจะต้องมีไม่ต้องมีกฎหมายมาสั่งห้ามเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของของจิตสำนึกศาสนามันเป็นเรื่องของมโนธรรมที่ที่เราจะรู้สึกว่าเราอยากปฏิบัติตามหรือไม่อยากปฏิบัติตามก็ด้วยก็ด้วยตัวเราเองมันมาจากความศรัทธาที่มันบริสุทธิ์อ่ะ
อืม
นะมันต้องต้องระวังเรื่องของการแบบแบบเอากฎหมายกับศาสนามาเกี่ยวพันกันนะไม่งั้นมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบเคสอาจารย์นั่นแหละพอตีพูดเรื่องคำสอนบ้างตีความคำสอนผิดนิดนึงเอาละ
อืม อืม
เอาละหาช่องจะเล่นงานกันละ จะไปออกกฎหมายต่อไปห้ามสอนไม่จบไปเรียนเก้าก็ห้ามสอนนะ ถ้าอยู่ในเนี่ยสองคนเนี่ยต้องลงนะเพราะว่าพูดธรรมะไม่ได้แล้วหนูพูดได้คนเดียวเพราะว่าหนูมีใบ
อืม
อาจารย์จะลงมีใบเปล่าไปเรียนเก้าไหม
อืม
นี่ไบเซ็กชวลแล้วแต่บางวันก็ผู้หญิงบางวันก็ผู้ชาย เออนี่อะไร
โอ้โห
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไงมันเป็นมันเป็นอย่างนี้ไงมันมันอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันค่อนข้างอันตรายฉะนั้นเวลาเรามองอะไรมันต้องมอง มองให้มันให้มันรอบด้านน่ะแล้วก็อย่างเท่าทันด้วยอย่างหนูเสนอเนาะรัฐบาลน่ะควรไปแบบ ไปไป ไปอะไรอ่ะไปไปไปดูเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายทำยังไงจะให้แบบแบบเอาผิดอะอย่างจริงจังกับกับกับร้านค้ากับอะไรที่ที่แบบ จำหน่าย สุรายาเสพติดของมึนเมาให้กับเด็กและเยาวชนที่อายุยังไม่ถึงหรือว่า จะทำยังไงจะเป็นการเพิ่มบทลงโทษหรือเอาจริงเอาจังกับคนที่ดื่มเครื่องดื่มของมึนเมาหรือสิ่งเสพติดแล้วก็สร้างความเดือดร้อนสร้างอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินให้กับคนอื่น เดี๋ยวนี้มันมีตั้งเยอะจานเดี๋ยวนี้มันเด็กบางเด็กเด็กวัยรุ่นบางคนมันไม่ดื่มเหล้าแล้วนะเพราะเหล้ามันเอามันไม่ดื่มนะมันไม่ดื่มเหล้านะ
มันโบราณแล้ว
มันโบราณมันดื่มน้ำท่อมกันนู่น
สมัย เขา สมัยนี้เขามีพีวูดพีวีดปงโป
โอ้
เขาเต็มไปหมดเลย
ใช่มันไปรัฐบาลอ่ะต้องทันมันโอ้โห เก่าแก่มาก
ท่าน
จริง
อันนี้ขอเรียนเถียงแทนรัฐบาลนิดนึงนะคะในฐานะที่เป็นผู้รับเงินจากสปสชนะคะในฐานะที่ตัวเองเป็นรองประธานมูลนิธิ
อ่ะและ
เอช ไอ วี เอเชียเนี่ยเราทำแม้กระทั่ง พี วิด พี วูด นะคะ พี วูด คือการใช้ยาเสพติดทางการสูดดม พี วิด การใช้ยาเสพติดผ่านทาง เข็มฉีดยาอะไรเนี่ยไม่มี พี วิด พี วูด รัฐบาลเขาก็พยายามทั้งนั้นนะคะและหนึ่งในนั้นก็คือโป คือคุณโบราณมากและคุณยังคิดว่าเด็กสมัยนี้ดื่มสุราแต่แต่แต่รัฐบาลไม่ได้สนใจเรื่องโปเงี้ยแต่เขาสนใจไหมเขาสนใจเขาเริ่มตอนนี้ตอนนี้เราจำแนกชนิดยาได้หลายๆอย่างแล้วก็ทางสปสชเองก็พยายามรณรงค์มากขึ้นที่จะให้มูลนิธิหรือ เอ็น จี โอ ต่างๆเนี่ยลงเข้าไปทำงานในพื้นที่ให้มากขึ้น ก็เขาก็คาดหวังแหละค่ะว่าจะให้ทุกอย่างดีขึ้นแต่นี้ว่าถ้าอยากจะย้อนกลับประเด็นคุณแพรรี่กลับไปเมื่อกี้เนี่ยคืออยากจะมองให้เราส่งเสริมในเรื่องของ ศรัทธาแล้วดูเจตนา ปัญหาของเราเนี่ยมันก็จะมีพระเฮงซวยอย่างที่คุณแฮร์รี่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่าโอ๊ยต้องเลิกแม่งต้องเราต้องใช้อำนาจทางศาสนาไม่ให้มันแดกเหล้าอะไรเงี้ย ผมในใจเสือก เพราะมึงมันห่วยแตกไงมึงมันไม่มีปัญญาที่จะส่งเสริมทำให้ประชาชนแม่งเลิกเหล้าได้ไงมึงไม่มีปัญญาทำตัวเหมือนถ้ำกระบอกไงมึงไม่มีปัญญาที่ทำให้คนน่ะเขาหมดศรัทธาต่อสุราได้ไงถ้ามึงมีปัญญาทำอ่ะมึงจะต้องมาพึ่งอำนาจรัฐไหม คือมึงไม่สามารถส่งเสริมศรัทธาได้คือถ้าเราสามารถทำให้เขาอ่ะ มีศรัทธาต่อศีลห้าทำให้เขาหมดศรัทธาต่อสุรายาเมาได้ด้วยตัวเขาเองนั่นน่ะคือคุณมีกึ๋น คุณเป็นนักการศาสนาที่มีกึ๋นพอที่จะแก้ปัญหาด้วยเครื่องมือด้วยหลักการทางศาสนาที่คุณมี แต่เพราะประเด็นคือคุณแม่งห่วยแตกไงคุณแม่งไม่มีคุณก็เลยต้องมาพึ่งเอ้ยให้รัฐซึ่งแม่งแล้วแม่งก็ไม่ใช่สำนักพุทธด้วยแม่งเป็นสสส
อืม
ศูนย์ในสั่งส่งเสริมสุขภาพอะไรไปนู่น มันคนละเรื่องกันแล้วสองคืออย่างหนึ่งอ่ะพวกคุณอ่ะไอ้พระเฮงซวยพวกเนี้ยผมบอกเลยนะแม่งไม่ค่อยดูเจตนา
อืม
แหกตาดูเจตนาบ้าง ผมเคยผมเคยเล่าให้ฟังตอนนั้นก็เราก็ไปออกรายการด้วยกันเหรอเนชั่นสมัยก่อนอ่ะที่ผมบอกผมเคยเจอหลวงตาอยู่รูปหนึ่งอ่ะฉันยาธาตุน้ำแดงอ่ะเดี๋ยวกรึบ สักพักเดี๋ยวกรึบ สักพักเดี๋ยวกรึบผมถามว่า ถ้าเอาแบบ ทื่อๆเลยนะตามวินัยทื่อๆอ๋อมันคือมันคือ มันคือเภสัชอะ ก็แค่ยาธาตุน้ำแดงจะอะไรอะ แต่ประเด็นคือคุณกรึบไปกี่กรึบแล้วล่ะวันหนึ่งคุณกินยาธาตุน้ำแดงกี่ขวด แล้วที่ได้คืออะไร พญานาคเนี่ย คุณกินกี่กึ๊บกี่ขวดแล้วคุณได้อะไรคุณได้ดูเจตนา
อ่ะ เออ พระยังกินพญานาคอยู่
หรือแม้กระทั่งพอรัฐบาลเสี่ยหนูมาอนุญาตให้พืชสีเขียวเป็นของดีเป็นยาเป็นเวชภัณฑ์เป็นเอ่อสมุนไพรทางการแพทย์ได้นี่ก็เขียวกันบานเลยพระเดี๋ยวนี้ก็เขียวกันบานแล้วก็บอกโอ๊ยเภสัชมั่งปรมัตถ์มั่ง คุณถามผมถามหน่อยคุณรู้อยู่คุณก็ต้องดูเจตนาตัวเองไหมว่าไอ้หาเจตนามึงอ่ะมึงใช้เป็นยาจริงๆเหรอมึงใช้เป็นปรมัตถ์หรือมึงใช้เพื่อ recreation หรือมึงใช้เพื่อความบันเทิง ถึงบอกว่าไอ้พระพวกเนี้ย แล้วก็วันก็ไม่นั่งไม่ทำอะไรหรอกนั่งไถ TikTok แล้วก็ด่าจันเบียร์เหมือนกับพวก นั่งอยู่บ้านนั่น อะไรนะนั่งอยู่บ้านด่าธนาธรอ่ะฉันใดก็ฉันนั้นอ่ะอันนี้ก็ไถ TikTok ก็ส่องอะไรแม่งแต่อาจารย์เบียร์วันๆแม่งไม่มีอะไรทำเออคนประเภทนี้แม่งเยอะนะเตือนไว้ก่อน เออผมก็โชคดีเหมือนกันที่ไม่ค่อยได้เข้ามาใน TikTok ไม่งั้นคงจะเหนื่อยเหมือนกันอ่ะ
อืม เมื่อกี้คุณแพรรี่ประเด็นคุณแพรรี่จบเลยยังเนาะที่คุณแพรรี่พูดเมื่อกี้นี้
จบค่ะจบค่ะอาจารย์ก็มองประมาณนั้นสำหรับอาจารย์มองยังไงครับเรื่องนี้
จริงๆเห็นด้วยกับที่ ที่คุณแพรรี่พูดอะเนาะคือจริงๆอาจารย์คิดว่าหลายคนคงเห็นด้วยกับประเด็นที่ว่าคืออย่างสถิติแล้วเนี่ยมันต้องไปตั้งเช็คใช่ไหมว่า ความเป็นจริงแล้วเราหยุดวันหนึ่งเนี่ยอาจารย์คิดว่าคงไม่ได้ว่าทำให้คนเลิกเหล้าแต่คงให้เกิดความ ความละอายชั่วกลัวบาปในวันพระใหญ่ ในวันที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาทำให้รู้สึกว่ามันเป็นการสร้างกระแสขึ้นมาให้คนเนี่ย เอ่อไม่ต้องไปนั่งกินเหล้าแต่เดินเข้าวัดไปเวียนเทียนไปทำบุญเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบไปเข้าผับเข้าบาร์ให้เดินมาทางนี้แต่จะก็มองว่ามันก็เลยดูเหมือนกับกลายเป็นการบังคับไกลๆมันไม่ได้เกิดจาก เจตนาของเขาจริงๆแต่มันก็เป็นข้อดีที่ว่าอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยไม่รู้จะไปไหนก็ไปวัดละกันมันไม่มีที่จะไปแล้วก็ไปวัดแต่คำถามคือไปแล้วเนี่ยเขาเกิดศรัทธาจริงๆไหมหรือแค่ไปในวันสำคัญทางศาสนาแต่วันอื่นไม่คิดจะไป แล้วปัจจุบันปัญหาคือ การที่เราเอากฎหมายมาบังคับเกี่ยวกับเรื่องการไม่ดื่มสุราเนี่ยมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยเนี่ยคำถามคือมันสามารถพัฒนาคนเนี่ยให้เข้าไปสู่ศาสนาได้จริงๆหรือเปล่าการที่เราจะลงทุนลงแรงใช้กฎหมายในการบังคับให้คนเนี่ยไม่ขายสุราไม่ดื่มสุราในวัน สำคัญทางศาสนาแล้ววัดวาอารามเนี่ยเตรียมพร้อมกับการที่จะรองรับคนในวันเนี้ย ให้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังเนี่ย โดยเนื้ออัดเนื้อทำให้เขาเกิดศรัทธาในวันนั้นเนี่ยวันที่อุตส่าห์บังคับไม่ให้ขายสุราแล้วเนี่ยเขาจะสามารถสอนธรรมะอะไรให้คนเนี่ยหูตาสว่างเข้าใจหลักคำสอนศรัทธาในหลักคำสอนและจะได้นำคำสอนไปปฏิบัติตามได้อันเนี้ยประเด็นคือได้รองรับตัวนี้ไหมพอเวลามันไม่รองรับเนี่ยมันเกิดปัญหาตัวที่ว่าเข้าไปแล้วไปทำอะไรไปเดินเวียนเทียนเข้าไปทำอะไรเอาเงินหย่อนตู้เข้าไปทำอะไรถวายสังฆทานแล้วกลับบ้านสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ยินได้ฟังธรรมอยู่ดีสุดท้ายเขาก็ไม่มีโอกาสในการที่จะมีโอกาสในการได้สดับรับฟัง ไม่ได้เงี่ยโสตลงฟังในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ดีสุดท้ายแล้ว เราห้ามแต่เราไม่ได้เตรียมพื้นที่ในการรองรับศรัทธาคนไม่ได้เตรียมความรู้เพียงพอต่อการที่จะสั่งสอนคนให้เข้าใจหลักคำสอนสุดท้ายการงดเหล้าโดยเอากฎหมายไปบังคับห้ามซื้อห้ามขายมันก็เลยเกิดไปกลายเป็นประเด็นว่ามันไม่ได้ประโยชน์อย่างที่อาจารย์จตุรงค์พูดว่าการที่เราไปบังคับเนี่ยบางทีศาสนาอื่นมองเอาจริงๆนะเมื่อก่อนอาจารย์ดื่มสุราสมัยที่เรายังเป็นเที่ยวเล่นอยู่ในสมัยเรียนสมัยทำงานใหม่ๆวันไหนที่เป็นวันสำคัญทางศาสนาเราเที่ยวทุกวันน่ะต้องกินเหล้าทุกวันแล้วมันผับปิดอ่ะวันนั้นเราด่าศาสนาเลยนะ ด่าศาสเสียเสียทำไมต้องมีวันสำคัญวันปัญญาอ่อนไร้สาระเพ้อเจ้อเราด่ากันในกลุ่มในแก๊งว่าเพราะเราไปกินเหล้าไม่ได้เราไปเที่ยวเล่นไม่ได้เพราะเขาปิดอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าทำไมมันต้องมาเกี่ยวข้องกันด้วยวะไม่เห็นเกี่ยวเลยคนศรัทธามันอยากจะไปวัดมันก็ไปสิแต่เราอยากกินเหล้าเราก็ไปกินเหล้าสิ อะไรอย่างเงี้ยพอเวลามันมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็อย่างที่อาจารย์จตุรงค์ว่าเออสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เขาไม่ศรัทธาในศาสนาแต่ไปโดนบังคับว่าคนอื่นไปกระทบด้วยศาสนาอื่นไปกระทบด้วยไปเกี่ยวกับกระทบด้วยแต่เอามามาครอบทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย ทีนี้ก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นว่าจากเดิมเขาไม่ศรัทธาอยู่แล้วกูไม่ศรัทธาอยู่เลยกูด่าสาดเสียเทเสียเลยเนี้ยมันก็เป็นประเด็นอีกว่าเราเอากฎหมายมาเกี่ยวข้องกับหลักธรรมพอเวลาพูดมาปุ๊บมันก็เลยโยงกลับเข้าไปว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ย